น่าเสียดายนะ พ่อแม่อุตส่าห์เป็นถึงหุ้นส่วนใหญ่ของสถานีโทรทัศน์ ทำไมไม่ใช้โอกาสให้มันเป็นประโยชน์มากกว่านี้ล่ะ <laughs> อย่าเอาแต่งานที่ตัวเองสนุกอย่างเดียว เข้าใจไหม
ครับคุณลุง
แล้วนี่มาใครอ่ะแฟนเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ นี่ คุณรำนำ เพื่อนผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ชื่อ รำนำ
ใช่ค่ะ
ชื่อแปลกดีนะ ฟังแล้วเหมือนไม่คุ้นหู แต่พอได้ยินเขาหนเดียวเนี่ย กลับจำได้เลย รำนำ